ชาวลัคนาราศีพิจิก ดวงชะตาของท่านในปีพุทธศักราช 2566 จะเป็นปีที่มีโอกาสที่ดีในชีวิตในด้านของบุตรบริวารการลงทุนการเงิน โชคลาภ การเก็งกำไรระยะสั้นๆเกิดขึ้นในดวงชะตาบางท่านจะรวบรวมเงินก้อนได้หยิบจับเงินก้อน สวัสดีครับพบกับผมอีกแล้วนะครับชัยเสริฐกิ่งเพชรนะครับกับน้องมั่งมีนะครับแล้วก็น้อง มั่งคั่งนะครับไม่ใช่น้องมั่งคั่งกับน้องเฮงเฮงกดหัวใจกดถูกใจกดติดตามให้พวกเราด้วย ทั้งทาง TikTok Facebook และ YouTube เรามีกันถึง3ช่องทางนะครับกดไว้เพื่อรับชมคลิป เช็คดวงเป็นเดือนๆไปนะครับสำหรับคลิปนี้เราจะเช็คดวงภาพรวมในปี 2566 ผมก็ยังทำคลิปรายเดือนให้ตลอดทุกเดือนนะครับอย่าลืมกดถูกใจกดติดตามไว้ด้วย สำหรับ ครั้งนี้เนี่ยเรามาดูดาวใหญ่ๆก่อนเดี๋ยวค่อยมาเจาะรายเดือนกันภายหลังนะครับ ในวันที่ 1 มีนาคม 2566 เป็นจุดที่ดาวพระเสาร์นั้นโคจร เข้าสู่เรือน คู่มิตรคือเรือนพระราหูในราศีกุม ในรอบ 30 ปี พอพระเสาร์เข้าตรงนี้นะครับ แล้วก็จะมีดาวพฤหัสบดีนะครับย้ายในวันที่ 19 เมษายนเข้าสู่เรือนภพอริแต่ได้ตำแหน่งราชาโชค ตั้งแต่ 19 เมษายนปี 2566 ไปถึงสิ้นปี พระราหูก็จะยกเข้าสู่ จุดปุตตะในวันที่ 17 ตุลาคม เป็นช่วงดวงชะตาที่ชาวลัคนาราศี พิจิกนะครับผมเน้นน้ำหนักว่าในวันที่ 1 ถึง 19 เมษายน 2566 โชคลาภโอกาสรายได้ ผลกำไรการเก็งกำไรการลงทุนจะเกิดขึ้นในดวงชะตาตรงนี้ บางท่านจะมีการลงทุนใหม่อะไรใหม่ๆในปีนี้นะครับ ได้ใช้เงินนะครับ ไปเก็งกำไรเพื่อทำอะไรบางสิ่งนะครับหรือว่าจะแปลอย่างว่าจะมีโอกาสได้เงินจากบุตรหลานเด็กบริวารสำหรับบริวารเติบใหญ่นะเขาดูแลตัวเองได้เนี่ยคุณจะได้เงินจากบุตรบริวาร ได้เงินได้โชคดีเกี่ยวกับบุตรบริวารบุตรบริวารนำความพึงพอใจมาให้บางท่านได้เด็กได้หลานได้สัตว์เลี้ยงได้ลูกน้องใหม่ หรือได้ลูกน้องมือดีเข้ามาช่วยเหลือเกื้อกูลดวงชะตา หรือเกิดความเจริญบางสิ่งจากบุตรหลานบริวารนะครับ ในช่วงมกราจน19 เมษายนนะครับ ท่านใดที่มีบุตรบริวารปีนี้เนี่ยก็พอหลัง 19 เมษายนเนี่ยไปจนถึงปลายปีเนี่ย ดาวพฤหัสบดีโคจรเข้าจุดอริ นะครับ เป็นมุมอับต่อดวงชะตานั้นจะวุ่นวายบ้างในเรื่องราวของบริวาร มีเรื่องจุกจิกอึดอัดขัดใจบ้างหลังวันที่19เมษายนปี66ไปถึงปลายปี บางท่านที่มีลูกน้องก็จะขัดแย้งขัดใจมีปัญหาสร้างความเดือดร้อนให้นะครับ นะแล้วก็จะต้องระวังผู้ใหญ่เจ็บป่วยนะครับดาวการเงินจริงๆเนี่ยในช่วงมกราจนถึง19เมษายนเนี่ยได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีคุณจะรวบรวมเงินก้อนได้ แต่พอหลังเป็นดาวเดียวกับบริวาร ซึ่งหลัง19เมษายนเนี่ยดาวพฤหัสบดีเข้าเรือนคู่สมพลนะครับ มันแปลว่าคุณก็จะเกิดอุปสรรคทางการเงินได้บ้างนะครับจะเกิดอุปสรรคทางการเงินเช่นตัดสินใจทางการเงินผิดพลาดมีเงินไปเสียให้ผู้อื่นเงินคุณหามากับได้เสียให้ผู้อื่นไม่ได้เสียให้ตัวเองหรือว่าคุณจะได้เสียเงินไปกับสุขภาพการเจ็บป่วย หรือมันแปลว่าคุณจะเกิดหนี้สินเกิดขึ้นหรือมีการลงทุนผิดพลาดเกิดความผิดพลาดหรือเกิดคดีความต่างๆทางการเงินเกิดขึ้นได้ด้วยตั้งแต่19เมษายนปี66ไปถึงปลายปี นะเงินเป็นอริต่อดวงชะตาสร้างหนี้ให้ถ้าสร้างหนี้ดีไว้เนี่ยจะดี นะครับไม่เช่นนั้นมันจะมีหนี้เสียเกิดขึ้นหรือจะถูกโกงเงิน นะครับหรือว่ามันจะมีรายจ่ายมากหน่อยหลังวันที่19เมษายนไปปลายปีแต่ว่าในเรื่องของอินคัมนั้นกลับเข้าตลอดดาวการเงินเป็นราชาโชคท่านจะได้รับการช่วยเหลือทางการเงินได้เงินจากสถาบันทางการเงินมีคนมาช่วยเรื่องเงินมีคนมาช่วยหาเงินหรือได้ไปปรึกษาทางการเงิน หรือมีใครมาปรึกษาทางการเงินคุณนะครับเรื่องเงินเงินทองทองก็ได้นะครับ แต่ว่าอย่าให้ใครยืมเงินเลยนะครับเพราะดาวมฤตยูก็โคจรอยู่เรือนปัตตนิอยู่นะครับจะต้องว่าท่านใดที่เกิดลัคนาราศีพิจิก ที่โสดมานาน ในวันที่8เมษายนตั้งแต่8มีนาคมเนี่ยดาวมฤตยูจะโคจรไปอยู่ในเรือนปัตตนิในเรือน ปัตตนิเป็นเรือนเกี่ยวข้องกับหุ้นส่วนชีวิตทุกประเภทเช่นถ้าใครโสดมานานในปีนี้ตั้งแต่หลัง8มีนาไปถึงปลายปีเนี่ย โสดมาแบบนานเลยนะเป็น10ปีเป็น7ปี นะครับ เป็น30ปี <laughs> อะไรก็ว่ากันไปคือคำว่านานของผมเนี่ยนะครับ อาจจะได้คู่เข้ามาทันตา ได้แต่งงานแบบปุบปับฉับไวหรือมีคนเข้ามาชอบคุณโดยเข้ามาทางโลกออนไลน์หรือในสถานที่แปลกๆเจอกันในที่แปลกๆแปลกตาแปลกใจหรือในโลกออนไลน์ก็ได้หรือในที่แปลกๆอ่ะ ที่แบบคาดไม่ถึงว่าจะได้เจอกันหรือว่ามีคนแนะนำให้เจอกันแบบคาดไม่ถึงหรือว่ามันเป็นสิ่งที่แบบ ไม่น่าจะเจอกันอ่ะจากโลกตรงนี้เนี่ยนะครับก็จะได้เจอ แล้วมีการคบหากันนะครับ ก็เกิดขึ้นได้คือใครโสดมานานเนี่ยได้คู่ทันตา สำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว มีการเลิกลาได้ทันตาได้เช่นกันหรือมีปัญหาแบบคาดไม่ถึงที่ต้องทะเลาะขัดใจกันแบบทันตาได้เช่นกันอันนี้ก็ต้องระวังนะครับ นะเพราะดาวมฤตยูคือดาวแห่งความผันผวนดาวแห่งความตายโคจรเข้าสู่จุดปัตตนิคือนิติกรรมเป็นกลุ่มเป็นก้อนเป็นคู่เป็นทีมคู่ครองคู่ค้าคู่ขายคู่หุ้นส่วนคู่สัญญาคนรัก คนรักเจ็บป่วยก็ได้สำหรับคนมีคู่ นะครับ สิ่งอะไรใหม่ๆจะได้เริ่มต้นและริเริ่ม นะครับสิ่งใดๆใหม่ๆช่วงที่คุณทำโครงการใหม่ได้ดีการเปลี่ยนแปลงชีวิตอะไรใหญ่ๆเกิดขึ้นบางท่านเปลี่ยนแปลง partner เปลี่ยนแปลงหุ้นส่วนเปลี่ยนแปลง คู่ทีมงานในการทำงาน นะครับ ได้ทำงานกับทีมใหม่ๆท่านได้ทำงานเป็นทีมอยู่แล้ว โปรเจกต์ใหม่โครงการใหม่ เข้ามา เรามาเจาะกันในเรื่องราวของการงาน งานของคุณในปีพุทธศักราช 2566 นี้ จะต้องบอกว่า ในช่วงมกราจนถึงประมาณ 19 เมษาเนี่ย ช่วงนี้เนี่ยคุณหยิบจับอะไรเนี่ยมันมีความสำเร็จเป็นอย่างดี นะครับเกิดปัญญาในการพิจารณางานสร้างสรรค์งานนะครับหรือจะได้ผลงานมักจะได้ในช่วง มกรา นะครับจนถึงประมาณ 19 เมษายน นะครับหรือมันแปลว่าเกิดลาภผลมีโชคถูกหวยบ่อยด้วย นะครับมกราถึง 19 เมษายนแต่ว่า พอหลังวันที่ 19 เมษายนไปจนถึงปลายปีนะครับนะมันแปลว่าได้จับงานใหญ่โครงการใหญ่โปรเจกต์ใหญ่ เกิดการลงทุนอะไรใหม่ๆหรือว่าจะใช้เงินเพื่อไปลงทุนอะไรบางอย่างที่ยังไม่ถนัดมากนักหรือยังไม่ดีมากนัก นะครับก็เกิดขึ้นได้นะครับแต่ว่าก็อาจจะเกิดอุปสรรคปัญหาเกิดขึ้นได้เกี่ยวกับงานได้บ้างนะครับแต่ว่างานเนี่ยยังมีความสำเร็จ นะครับมันเพราะว่ามันดาวปัญญามันโคจรอับแสงเนี่ยจะทำงานหรือทำกิจกรรมใดๆจะตัดสินใจผิด ลงทุนผิดหรือถูกเพ่งเล็งจากผู้ใหญ่สำหรับทำงานประจำนะครับ ผู้ใหญ่มองไม่ดีความดีอับแสงบางทีผลงานเราเด่นแล้วเกากลับเมินกลับมองข้ามอะไรลักษณะนี้เนี่ยเขาไม่ค่อยเอื้ออำนวยเขาไม่ค่อยส่งเสริมสนับสนุนหรือเขาตีตนออกห่างหรือเจ้านายดีห่างหายตายจากเจ้านายไม่ดีมาอยู่ใกล้ๆ ก็เกิดขึ้นได้ด้วยความหมายของคำว่าอริตรงนี้เพราะนั้นชาวลัคนาราศีพิจิก จะทำอะไรรีบทำนะครับในช่วงมกราจนถึง19 เมษายนแต่หลัง 19 เมษายนเนี่ย ลองตัดสินใจอะไรต่างๆเนี่ยผิดพลาดได้นะครับให้ผมเขียนยันให้ นะครับแล้วก็เขาเกิดประสบการณ์นะครับก็อยากเอามาแชร์นะครับ ผมเขียนยันจากวันเดือนปีเกิดโดยหาฤกษ์ที่เป็นมงคลในการบรรจุอักขระยันนะครับ เป็นยันเฉพาะบุคคลนะครับแล้วเขาก็บูชาไปนะครับทีนี้เนี่ยมาบอกนะเขาบอกว่าทำยันกับอาจารย์ นะครับ ทำยันกับอาจารย์งวดนี้ถูกรางวัลที่ 5 ครับขอบคุณอาจารย์ที่เขียนยันนำโชคให้ค่ะ
10 ใบ
นะครับอันนี้ตอนนั้นก็เพิ่งส่งไปนะส่งเลขพัสดุไปให้เขาแล้วก็ ยันเสร็จแล้วพอเขาเอาไปบูชาไม่ถึงเดือนมั้งนะครับก็เขาก็เฟซมาบอกนะครับ อีกท่านหนึ่งเนี่ยนะครับ อันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะผมต้องบอกอย่างนี้นะครับ อันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลที่เขียนยันมาโอบอุ้มดวงชะตาเป็นพุทธศาสตร์นำมาปรับดวงชะตา หรือนำมาเสริมดวงอ่ะพูดง่ายๆเป็นการเสริมดวงแบบโบราณนะครับ อีกท่านหนึ่งก็ แต่ว่าคนนี้เนี่ยได้เงินล้านทันตาตอนที่บูชายันไปตอนยันเสร็จนะครับแต่ว่าหลังจากนั้นเขาก็ถูกหวยมาต่อเนื่อง3งวดเลยนะครับอันนี้เป็นความเชื่อนะ ถูกรางวัลเลขท้าย2ตัวถูกมา3งวดแล้วนะครับแล้วก็ได้เงินล้านก่อนถูกรางวัลนะครับ มหัศจรรย์กับชีวิตหนูมากๆนะครับขอบพระคุณอาจารย์มากๆนะครับที่ชี้ทางสว่างให้นะครับ ก็อีกท่านหนึ่งเนี่ย เขาทำยันกับผมไปนะครับเป็นยันนวคุณเขียนขึ้นจากวันเดือนปีเกิดนะครับ เขาก็มาเล่าประสบการณ์ให้ฟังนะครับ อันนี้ส่วนหนึ่งนะ เขาบอกว่า อยากจะมาเล่าว่าตั้งแต่ได้ยันมาสุดยอดจริงๆค่ะ นะครับรอมา5ปี จนได้ตั้งท้องสมใจในเดือนหน้าอยากจะมาขอเลิกคลอดนะครับ อันนี้ก็เป็นความเชื่อนะ และอีกเรื่องคือถูกหวยนะครับ2ตัวหลัง26ใบนะครับอันนี้ ถูกหวย26ใบ สาธุนะครับแล้วเขาก็มาถามอีกว่า <laughs> ยันของอาจารย์มีกี่แบบอะไรลักษณะนี้เขาอยากทำอีกนะครับก็นี่เป็นลักษณะของการใช้พุทธศาสตร์ในการมาเสริมดวงชะตานะครับก็คือยันที่ผมเขียนเนี่ยจะเขียนจากวันเดือนปีเกิด โดยใช้มหาฤกษ์คือเราต้องดูฤกษ์เฉพาะบุคคล ดูฤกษ์เฉพาะบุคคลแล้วก็เราจะบรรจุอักขระยันในช่วงฤกษ์ที่ดีต่อดวงชะตาในแต่ละอักขระนะไม่ได้เน้นความสวยงามแต่เน้นการบรรจุด้วยวันเดือนปีดีทีที่ดีต่อดวงชะตานะครับทำให้เป็นมงคลมากเวลาเขาสร้างเครื่องรางเนี่ยนะครับ อาจารย์บางสายก็สร้างในวันเสาร์ห้าก็มีนะวันที่เป็นมงคลฤกษ์ดีนะครับต่างๆเนี่ยมันอันนี้มันจะเป็นฤกษ์เฉพาะบุคคลไม่ใช่ฤกษ์โดยรวมที่เขาสร้างเครื่องรางแบบนั้นแต่อันนี้เราเป็นยันที่เฉพาะตนอ่ะ เราต้องเอาฤกษ์ที่ดีเฉพาะดวงเราเพราะว่าแต่ละคนเนี่ยมันจะมีฤกษ์ดีไม่เหมือนกันเพราะดวงชะตามันไม่เหมือนกันนะครับทำให้เกิดความอัศจรรย์บางท่านเนี่ยบูชาไปมีอีกท่านหนึ่งอยู่อยุธยาก็เขาอันนี้เป็นความเชื่อของเขานะ3 เดือนเนี่ยเขาก็มีโชคแล้วก็ได้บ้านหลังโตนะบางคนก็ได้งานได้โครงการใหญ่เป็นผู้รับเหมาหนุนเป็นปีนะครับก็คือปี6667เลยงานเขานะครับก็อันนี้ก็คือเป็นความเชื่อนะสำหรับท่านใดที่มีความเชื่อเท่านั้นนะครับถึงจะมาเขียนยันถ้าไม่ได้ศรัทธาจริงๆผมแนะนำว่าไม่ต้องเขียน นะครับอันนี้เป็นศาสตร์ของโบราณนะครับ ที่ใช้วันเดือนปีดีทีที่ดีเวลาเขาสร้างหลักเมืองแต่ก่อนเขาก็ใช้ฤกษ์เหมือนกัน ใช้ฤกษ์ในการสร้างหลักเมืองนะครับดวงเมืองเราก็มีวันเดือนปีเกิดเห็นไหมนะครับก็จะสามารถทำนายดวงเมืองได้เวลาดวงเมืองดีแย่นะครับ นะแต่ปีหน้านะต้องบอกว่าดวงเมืองเนี่ยจะดีมากเลยเพราะว่าดาวพฤหัสจะโคจรทับเป็นดาวเจ้าเรือนสุภะเม็ดเงินจากต่างชาติจะไหลเข้านะ ไม่ว่าจะเป็นการลงทุนต่างๆเนี่ย พวกดัชนีหุ้นต่างๆก็จะโตขึ้นนะครับหุ้นที่เด่นๆเนี่ยก็จะเป็นหุ้นเกี่ยวกับดาวพฤหัสที่มาโคจรทับตั้งแต่19 เมษายนเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นพวกโรงพยาบาลพวกสุขภาพ นำเข้าส่งออกนะทุกประเภทนะครับหรือว่าจะเป็นลักษณะพวกการท่องเที่ยวว่าสุภาพแปลว่าการท่องเที่ยวได้ด้วยนะครับก็คือโคจรทับดวงก็คือแปลว่าต่างชาติต่างภาษา ก็โคจรเข้ามาลักษณะนี้ท่านใดที่แบบเป็นนักสะสมนักลงทุนก็เด่นๆไปหุ้นพวกนี้ด้วยนะครับก็ไม่ได้ชี้ทางนะนี่เป็นเพียงภาษาดาวนะครับอันนี้เป็นแนวทางให้จากหลักสถิติวิชาโหรนะครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับแล้วแต่เหตุนะความเชื่อของคนก็แตกต่างกันไปก็ไม่ได้ว่ากัน นะครับแต่ว่ายันเนี่ยที่ผมเขียนเนี่ยผมจะบอกว่าผมเขียนให้กับผมและคนรักแล้วมันเกิดเรื่องอัศจรรย์กับผมต่างๆมากมายเลยอยากเอามาแบ่งปัน คือแต่ก่อนเนี่ยมันมีคนสนิทของผมเนี่ย เห็นยันอะเป็นแสงอะอยู่ข้างหลังผม นะครับตอนผมถอดเสื้อ เขาคือผมไม่ได้สักยันนะแต่เขาเห็นแบบเป็นแสงเป็นยันลอยจากข้างหลังอะ เป็นเหมือนแบบในหนังอะ หลังจากนั้นอะผมก็ ไปศึกษา เกี่ยวกับอักขระต่างๆแล้ววิธีการลงแบบโบราณนะครับแล้วผมก็ลองเขียนให้กับตัวเองและคนรักก่อนนะครับ มันเกิดเรื่องอัศจรรย์ต่างๆมากมายก็อยากเอามาแชร์และแบ่งปัน